ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวกันสาดของ Civic 2016 ซึ่งใส่ได้จนถึงปี 2019 เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานทำส่งศูนย์เลยนะครับ เป็นงานอย่างดีเลยนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ย ตัวเนื้องานมันเนี่ยเป็นพลาสติกอะคริลิกนะครับ ส่วนตัวแถบโครเมียมเนี่ยความใหญ่ก็พอดีกับตัวโค้งประตู มันจะไปต่อลายกับตรงส่วนของซุ้มประตูเดิม เดี๋ยวลองมาดูความหนาของมันช่างกล้องครับช่วยแพนความหนานี่นะครับ ความหนาในระดับนี้เลยนะครับ ครับ แล้วลองมาดูคู่หน้าอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ช่างกล้องดูตรงปลายครับ ครับ สวยเลย เป็นสีออกไม่ถึงกับทึบมาก ถ้าเป็นฟิล์มก็ประมาณสัก 60% นะครับ และการยึดติดเนี่ยก็เป็นการยึดติดแบบใช้กาว 3M เป็น 3M แท้เลยนะครับ แล้วก็ใช้น็อตด้วย ดูดีมากนะครับ ถ้าไปเบิกศูนย์นี่รับรองว่าชุดนี้มี 2-3 พัน แต่ถ้าทาง ST ขายไม่ต้องถูกแน่นอน ทั้งเซ็ตเลย 999 บาทนะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามา งั้นผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับ